ละครชีวิตรัก เส้นทางดวงดาวตอนที่ 4 ทุกคนหลังจากผ่านเข้ารอบแล้วต่างก็โหมซ้อมอย่างเอาเป็นเอาตายจนกระทั่งวันประกวดรอบสุดท้ายเพื่อคัดเลือก 10 คนเข้าไปอยู่ที่บ้านเส้นทางของดวงดาวมาถึง ไงจ๊ะ วันนี้จะมาโชว์อะไรให้พวกเราฟัง ฉันและก็ผู้ชมทางบ้านรอชมอยู่นะจ๊ะ คราวที่แล้วหนูร้องเพลงสตริง วันนี้ก็เลยจะมาร้องเพลงสากลค่ะ เสียงใช้ได้โอเค เราให้ผ่าน ไปเตรียมตัวเข้าบ้านเส้นทางของดวงดาวได้เลยนะจ๊ะ ว้ายขอบคุณค่ะ ขอบคุณกรรมการและก็ผู้ชมทางบ้านค่ะ ทางด้านวุ้นเองก็เข้าห้องมาในเวลาต่อมา เธอร้องเพลงไม่เก่งมาก แต่ฝีมือการเต้นของเธอยอดเยี่ยมจนกรรมการหนักใจ เสียงของหนูยังต้องปรับอีกนะ เสียงยังไม่ดีเท่าไหร่ ให้ผ่านดีไหมคะคุณ แต่น้องเขาเต้นเก่งนะ ผมว่าถ้าให้เขาผ่านเข้ารอบน่าจะไปได้ไกล แต่เสียงนี่สิคะคุณ ฉันว่ามันยังดูไม่โอเคเท่าไหร่ เราคัดแต่คนที่ร้องเพลงดีไปแล้ว ลองคัดคนที่เต้นเก่งดูบ้างเป็นไง โอเคค่ะ ฉันก็อยากจะดูเหมือนกันว่านอกจากการเต้นแล้วเสียงร้องของเขาจะพัฒนาได้หรือเปล่า ตกลง เราจะให้เธอเข้าบ้านเส้นทางแห่งดวงดาวจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อเพื่อนทั้งสองต่างก็ได้เข้ารอบเส้นทางแห่งดวงดาวแล้ว อาร์ตก็ยิ่งกดดัน ชายหนุ่มร้องไปเต้นไปดีดกีตาร์ไป ด้วยน้ำเสียงและความหล่อจึงผ่านเข้ารอบได้อย่างง่ายดาย ส่วนเบเบ้เองก็มาโชว์ไวโอลิน ทุ่มฝีมือเข้าไปเต็มที่ ก่อนหน้าที่จะมาก็มีอาจารย์มาสอน ดีนะ ดีนะคุณ หายากที่คนจะเล่นไวโอลินได้ดีขนาดนี้ งั้นก็ผ่านเข้ารอบเข้าไปเลยครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะกรรมการที่ให้เกียรติเบเบ้เข้าไปอยู่บ้านเส้นทางของดวงดาว เพราะถ้ากรรมการไม่ให้หนูเข้าอ่ะก็ตาต่ำมากเลยค่ะ อุ๊ย หนูชมฉันใช่ไหมจ๊ะ ชมสิคะ ไปแล้วนะคะ เบเบ้จะรีบไปเตรียมซื้อข้าวของเพื่อที่จะเข้าบ้านเส้นทางของดวงดาว สักแสนสองแสนก็น่าจะพอ แล้วทั้ง3คนที่ผ่านเข้ารอบก็เดินไปซื้อของตามตลาดนัด มีเงินซื้อแค่เสื้อผ้าข้างนอกห้าง ในขณะที่เบเบ้เดินเฉิดฉายเข้าไปในห้างสรรพสินค้าดัง เอาตัวนี้ นี้ นี้ แล้วก็นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะเบเบ้ ใช่สิ ถ้าไม่สวยฉันจะซื้อทำไม ถือของให้ฉันด้วยนะ แล้วก็เตรียมบอกเพื่อนๆ ให้โหวตให้ฉันด้วย แน่นอนอยู่แล้วจ้ะเบเบ้ ยังไงพวกเราก็ต้องโหวตให้เธออยู่แล้วละจ้ะ ฉันจะลดเสื้อผ้าเก่าๆให้แกก็แล้วกันนะ อ่ะ ไปซื้อน้ำหอมดีกว่า น้ำหอมตรงนั้นน่าซื้อ เสื้อผ้าแถวนี้แพงจังเลยเนาะ ดูสิ ขนาดอยู่ข้างนอกห้างแล้วอะยังตัวละตั้ง200-300ยืมเงินฉันก่อนไหมล่ะนิด พ่อให้มาเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพ่อกลัวฉันอด ไม่เป็นไรหรอก เธอเก็บไว้เถอะวุ้น พ่อให้เธอมาใช้นี่ ไม่ได้ให้เอามาให้เพื่อนยืม เอาฮันน่า มีแล้วก็ค่อยคืน เข้าไปอยู่ในบ้านเส้นทางของดวงดาวตั้งเป็นเดือนๆ เธอจะใส่เสื้อผ้าไม่กี่ตัวในกระเป๋านั่นน่ะเหรอ ยายเบเบ้ได้ดูถูกเธอตาย ขอบใจนะ ขอบใจมากนะวุ้น ถ้าฉันได้รางวัลอะไรมา ฉันสัญญาว่าฉันจะคืนให้เธอทุกบาททุกสตางค์เลย เออ นี่ แอบจีบนิดเหรอ วุ้น โอ้โห มีซื้อของซื้อของให้กันด้วย บ้าไง ฉันเป็นผู้หญิง ไม่ต้องปิดหรอกนะ ฉันเห็นสายตาที่เธอมองนิดนะ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอชอบนิด เมื่อกี้แถมยังซื้อเสื้อผ้าให้กันอีก อยากคิดอย่างนี้ก็ตามใจนายเหอะ ฉันไม่อยากจะแก้ตัวอะไรละ แค่บอกให้รู้ไว้ว่าฉันเป็นผู้หญิงก็พอ การประกวดในวันนี้เป็นโจทย์ของเพลงลูกทุ่ง ทุกคนตื่นเต้นกันมาก นิดนั้นเป็นงานถนัด เพราะชอบร้องเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว แต่วุ้นก็คิดหนัก เพราะไม่ถนัด ถนัดเพลงสตริงและก็เต้นเพลงเกาหลีมากกว่า ผู้เข้าแข่งขัน 10 คนต้องไปอยู่ร่วมบ้านกัน มีการถ่ายทอดสดตลอด 24 ชั่วโมง ทุกคนย้ายเข้าบ้าน เบเบ้ยังคงเย่อหยิ่ง แล้วก็ต้องหงุดหงิดมากเมื่อต้องอยู่ร่วมห้องกับวุ้น นี่ฉันต้องอยู่ร่วมห้องกับทอมอย่างเธอเหรอเนี่ย โอ๊ย กรรมการนะกรรมการช่างไม่สงสารฉันบ้างเลย ฉันไม่ใช่ทอมเว้ย ฉันเป็นผู้หญิง โถ่ยหน้าบอกยี่ห้อขนาดเนี้ยเหรอ จะบอกว่าตัวเองไม่ใช่ทอม นี่ ฉันบอกเอาไว้ก่อนเลยนะ เวลาที่ฉันเข้าห้องน้ำห้ามแอบดูเด็ดขาด นี่เธอ หลงตัวเองมากเกินไปแล้วนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเป็นผู้หญิง หรือถึงฉันเป็นทอม ฉันก็ไม่มองผู้หญิงอย่างเธอหรอก ปากเหรอที่พูด ข้อห้ามอีกข้อหนึ่งนะ ห้ามทำห้องสกปรก แล้วก็อย่าทำเสียงดังด้วยฉันไม่ชอบ บอกตัวเองก่อนไหม ฉันเองก็ไม่ชอบห้องสกปรก แล้วก็ไม่ชอบคนทำเสียงดังเหมือนกันด้วย วุ้นรู้สึกเจ็บใจมาก ทะเลาะกันในห้องนอน แต่ออกมาข้างนอกกลับยิ้มแย้มทักทาย เพราะมีกล้องติดเอาไว้หลายตัว ถ่ายทอดสดตลอด 24 ชั่วโมง เอาของไปเก็บในห้องแล้วล่ะจ๊ะวุ้น จ้ะเก็บแล้ว ขอบใจนะ ได้อยู่กับเธอ ฉันดีใจดีใจ ฉันก็ดีใจมาก หวังว่าเราจะเข้ากันได้ดีทุกวันทุกวันตลอดไปนะจ๊ะ เราไปช่วยกันทำอาหารดีไหม เนี่ย แม่บ้านเขาทำสลัดกันเอาไว้ เราไปปรุงเพิ่มให้อร่อยกันเลยดีกว่า จะได้เอามาแจกเพื่อนๆด้วย เอาสิจ๊ะ แล้วสองสาวก็ช่วยกันทำอาหารกัน หัวเราะต่อกระซิกทำให้นิดกับอาร์ตแปลกใจมาก อาร์ต เบเบ้กับวุ้นเขาดีกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ฉันไม่อยากรู้เลย เมื่อเช้ายังเห็นวุ้นบ่นอยู่เลยอ่ะ นั่นสิ ช่วยกันทำอาหารกระหนุ่งกระหนิงยังกับเป็นแฟนกันน่ะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แปลกใจจัง แต่ก็ดีแล้วล่ะ ถ้าไม่ทะเลาะกันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไร ฉันว่าเราไปซ้อมเพลงกันตรงนั้นดีไหม ห้องดนตรีมีเครื่องดนตรีใหม่ๆทันสมัยเยอะแยะเลย เอาสิ ฉันอยากเล่นกีตาร์เป็นบ้างอ่ะ อาร์ตสอนเราหน่อยสิ ได้ แต่เธอก็ต้องช่วยสอนเพลงลูกทุ่งฉันด้วยนะ ฉันไม่ค่อยถนัด ได้เลย แล้วทั้งคู่นิดกับอาร์ตก็ผลัดกันสอนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด เช่นเดียวกับคู่อื่นๆที่ช่วยกันสอน แม้ว่าในใจจะรู้สึกว่าเป็นศัตรูกัน แต่หน้าจอที่ถ่ายทอดสดตลอด 24 ชั่วโมง ทุกคนก็ต้องยิ้มแย้มเป็นมิตรต่อกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาลุ้นกันตอนหน้านะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านเส้นทางแห่งดวงดาวค่ะ